ดูบอลสดไทยซาอุวันนี้ถ่ายทอดสดฟุตบอลเอเชียนคัพดูบอลไทยวันนี้วันที่ ยี่สิบห้ามกราคม หกสิบเจ็ด ดูบอลสดเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ซาอุพบทีมชาติไทยวันที่ ยี่สิบห้ามกราคม หกสิบเจ็ด ดูบอลสดวันนี้เวลา ยี่สิบสองนาฬิกา เป็นเกมนัดสุดท้ายของกลุ่ม F ของฟุตบอลทีมชาติไทยโดยผลงานในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม กลุ่ม เอฟ สอง นัดที่ผ่านมาทีมชาติไทยเอาชนะคีร์กิสถาน สองถึงศูนย์ และเสมอโอมาน ศูนย์ถึงศูนย์ เก็บ สี่ แต้ม เป็นรองจ่าฝูงของผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายแน่นอนแล้วส่วนซาอุดีอาระเบียฟอร์มดีคว้าชัย สอง นัดรวด เหนือโอมาน สองถึงหนึ่ง และคีร์กิสถาน สองถึงศูนย์ เก็บ หก คะแนนเต็ม ถ่ายทอดสดฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ทีมชาติไทยพบซาอุดีอาระเบียคืนนี้ทาง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก และยัง ดูบอลไทยช่องทีสปอร์ต เจ็ด สาวกช้างศึกส่งใจเชียร์ลุ้นให้บอลไทยวันนี้เอาชนะซาอุดีอาระเบีย เพื่อคว้าแชมป์กลุ่มเช็คความพร้อมบอลไทยล่าสุดทีมชาติไทยได้ลงฝึกซ้อมครั้งสุดท้ายก่อนเจอซาอุดีอาระเบียเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม หกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาทางมาซาทาดะ อิชิอิเฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นได้ทบทวนการแท็กติกและการเล่นลูกตั้งเตะจากจุดต่างๆรวมถึง small side ใช้เวลา หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาทีธีรศักดิ์เผยพิมายกองหน้าทีมชาติไทยกล่าวว่าพวกเราก็มีความพร้อมเต็มร้อย เพราะเราทำงานหนักมาทั้งสัปดาห์ซาอุดีอาระเบียเป็นทีมที่แข็งแกร่ง เพราะพวกเขาเพิ่งไปเล่นฟุตบอลโลกมาชนะอาร์เจนตินามาด้วยพวกเขาเป็นทีมที่ดีมากๆเราจะเก็บประสบการณ์จากซาอุดีอาระเบียให้ได้มากที่สุดบรรยากาศในทีมก็ดีเราอยากเข้ารอบลึกๆให้ได้การเจอกับทีมระดับทวีปเอเชียทุกทีมเป็นทีมที่ดี ที่ผ่านมาผมได้เล่นกับทีม ยู ยี่สิบสาม เป็นส่วนใหญ่ การมาเล่นชุดใหญ่ในครั้งนี้จะพยายามเก็บประสบการณ์ให้ได้มากที่สุด การได้เล่นกับรุ่นพี่ก็ดีใจและตื่นเต้นพยายามเรียนรู้ให้ได้มากที่สุดเป้าหมายในเกมต่อไปหวังว่าจะมีแต้มเราจะทำให้ดีที่สุดเพราะเราทำงานหนักมาก ได้ดูฟุตบอลโลกในทีวีมาแล้วถ้าเราได้ลงไปเล่นในสนามที่ใช้แข่งขันคงภูมิใจมากๆผมไม่ได้คิดว่าตัวเองจะมาไกลขนาดนี้พยายามทำงานหนักมาเสมอตั้งแต่เป็นนักเรียนจนได้มาเล่นกับสโมสร และได้ติดทีมชาติก็ดีใจครับและตื่นเต้นพยายามจะเติบโตถ้ามีโอกาสก็จะพยายามทำประตูให้ได้ ฝากแฟนบอลชาวไทยเกมนี้เป็นเกมสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่ม เราจะทำเต็มที่หวังว่าแฟนบอลจะส่งกำลังใจมาให้พวกเราด้วยนะครับ ไทยซาอุดีอาระเบียเปิดสถิติการพบกัน ห้า นัดหลังสุด ทีมชาติไทย วี เอส ซาอุดีอาระเบียเทียบฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดทีมชาติไทยแพ้ สี่ เสมอ หนึ่ง ไม่ชนะซาอุดีอาระเบียเลย โดยเกมล่าสุดที่พบกันคือฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด รอบคัดเลือกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายไทยเปิดบ้านแพ้ ซาอุดีอาระเบีย ศูนย์ถึงสาม เมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันสิบเจ็ด สาม เงื่อนไขฟุตบอลทีมชาติไทยวิเคราะห์สถานการณ์ในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย หากบอลไทยชนะซาอุจะเป็นแชมป์กลุ่ม F จะพบกับรองแชมป์กลุ่ม E เกาหลีใต้ จอร์แดนหรือบาเรน จะแข่งขันที่ Education City Stadium ในวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย หากบอลไทยเสมอซาอุจะเป็นรองแชมป์กลุ่ม F และต้องพบกับอุซเบกิสถานที่อัลยานูบสเตเดียม ในวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทย หากบอลไทยแพ้ซาอุและประตูได้เสียเป็นรองโอมานที่ชนะคีร์กิสถานได้จะต้องพบกับอิรัก แชมป์กลุ่มดีที่อัลบายสเตเดียมในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทย บอลไทยแซงเวียดนามทวงเบอร์หนึ่งอาเซียนเช็คอันดับโลกล่าสุด อันดับโลกเรียลไทม์ทีมชาติไทยขยับขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของอาเซียนแบบไม่เป็นทางการ จากผลงานยอดเยี่ยมสองนัดแรกในเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม พร้อมการันตีผ่านเข้าสู่รอบทีมสุดท้าย เป็นที่แน่นอนแล้วแต่หากช้างศึกแพ้ซาอุดีอาระเบียคืนนี้จะต้องโดนลบไป เก้าจุดเจ็ดแปด คะแนน หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าจุดศูนย์แปด จะตกไปอยู่ที่สองของอาเซียนเช่นเดิมสรุปทีมที่ผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ได้แล้ว สิบสี่ ทีม ณ วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม หกสิบเจ็ด เวลา สิบแปด นาฬิกา กลุ่ม เอ กาตาร์แชมป์กลุ่ม ทาจิกิสถานอันดับสอง กลุ่ม บี ออสเตรเลียแชมป์กลุ่ม อุซเบกิสถานอันดับสอง ซีเรียอันดับสามที่ดีที่สุด กลุ่ม ซี อิหร่านแชมป์กลุ่ม สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์อันดับสอง ปาเลสไตน์อันดับสามที่ดีที่สุด กลุ่ม ดี อิรักแชมป์กลุ่ม ญี่ปุ่นอันดับสอง กลุ่ม อี จอร์แดน สี่คะแนน และเกาหลีใต้ สี่คะแนน เข้ารอบแล้ว กลุ่ม F ซาอุดีอาระเบีย หก คะแนน และไทย สี่ คะแนน เข้ารอบแล้ว อีกสองโควต้าที่เหลือสี่ทีมนี้ต้องแย่งกัน อินโดนีเซีย บาเรน โอมาน คีร์กิสถาน ทีมที่ตกรอบไปแล้วคือเวียดนาม มาเลเซีย เลบานอน จีน อินเดียและฮ่องกง ทีมชาติไทย วี เอส ซาอุดีอาระเบียสถิติการพบกัน ห้า นัดหลังสุด ทีมชาติไทยแพ้ สี่ เสมอ หนึ่ง ไม่เคยเอาชนะซาอุดีอาระเบียได้เลย ซึ่งเกมล่าสุดที่พบกันคือในศึกฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด รอบคัดเลือกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายไทยเปิดบ้านแพ้ซาอุ ศูนย์ถึงสาม เมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันสิบเจ็ด แต้มละล้านเหมือนเดิม มาดามแป้งอัดฉีดสู้เพื่อแต้มฟีฟ่าแรงกิ้ง มาดามแป้ง นวลพรรณ ล่ำซำ ผู้จัดการทีมชาติไทยโฟนอินปลุกใจ แข้งช้างศึก ฟุตบอลทีมชาติไทย ยืนยันอัดฉีดแต้มละหนึ่งล้านบาท เหมือนเดิม ชนะเอาไปเลย สามล้านบาทในเกมที่เตรียมพบกับ ซาอุดีอาระเบียในศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายกลุ่ม F คืนวันที่ ยี่สิบห้ามกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เวลา ยี่สิบสองนาฬิกา เวลาไทย พร้อมย้ำทุกคนสู้เต็มที่และเพื่อแต้มฟีฟ่าแรงกิ้ง แม้การันตีเข้ารอบ สิบหก ทีมล่วงหน้าแล้ว มาดามแป้ง กล่าวว่า แม้เราจะเข้ารอบเป็นที่แน่นอนแล้ว แต่ทุกเกมยังมีความหมาย โดยเฉพาะในเกมพบกับซาอุดีอาระเบียเพราะอย่างน้อยถ้าเราเสมอได้เราจะขึ้นสู่ท็อป หนึ่งร้อย ของโลกทันที ดังนั้นไม่ว่าใครที่มีโอกาสลงสนามก็ขอให้ทุกคนสู้เต็มที่ ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดและเชื่อมั่นในกันและกัน ส่วนการขาดกัปตันอุ้ม ธีราทรบุญมาทัน ที่ติดโทษแบนแม้จะมีผลในสนามแต่นอกสนามก็เชื่อว่าอุ้ม จะยังทำหน้าที่ปลุกใจน้องๆและแป้งขออัดฉีดเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจเหมือนเดิม แต้มละหนึ่งล้านบาท เช็คช่องทางถ่ายทอดสดบอลไทยวันนี้พบซาอุดีอาระเบียวันที่ ยี่สิบห้ามกราคม หกเจ็ด ดูบอลสด พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก คลิกที่นี่ ช่องทีสปอร์ต เจ็ด ถ่ายทอดสดฟุตบอลวันนี้ คลิกที่นี่